รู้ทางใจนะครับ รู้ทางใจเป็นการ ละเว้นนะครับทุจริตทางตาหูจมูกลิ้น นะครับกาย รู้ทางใจเป็นการละนิวรณ์นะครับที่จะเกิดจากการทุจริต รู้ทางใจนะครับเป็นการระงับสังขาร ด้วยสัญญาเจตนาภาษามนสิการ รู้ทางใจเป็นการ หยุดการปรุงแต่ง นะครับกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร รู้ทางใจเป็นการหลุดพ้นไปจาก อารมณ์ของกามพยาบาทวิหิงสา รู้ทางใจนะครับเป็นการไม่ ไปคอยกำหนดเพ่งพิจารณาระลึกคอยรู้คอยเห็นคอยเข้าใจหรือว่าคอยตัดสินใจ รู้ทางใจนะครับไม่ต้องคอย ไม่ต้องหวังไม่ต้องผิดหวังไม่ต้อง เร่าร้อน นะครับรู้ทางใจ เมื่อรู้ทางใจแล้วมันตรัสรู้นะครับเป็นการตรัสรู้ เพราะว่าการรู้ทางใจนั้นทำให้เราไม่ติดข้อง ในเรื่องราวที่รู้ ในเรื่องราวที่รู้อดีตอนาคตปัจจุบันก็ตาม จะระลึกชาติได้หรือว่ารู้ชาติหน้าหรือว่ารู้ชาติที่ผ่านมาหรือว่าชาติปัจจุบัน รู้ทางใจนะครับมันไม่ติดไปกับ ภพชาตินะครับทางความคิดทางอารมณ์ทางความรู้สึก ทางความ รู้ความเห็นความเข้าใจนะครับรู้ทางใจ รู้ทางใจเป็นสักว่ารู้นะครับสักว่ารู้ไม่เป็นสังขารต่อ ไม่เป็นความคิดต่อไม่เป็นอารมณ์ต่อไม่เป็นความรู้สึกต่อ รู้ทางใจมันทำให้ไม่เสียสติไม่เสียสมาธิไม่หมดปัญญาไม่หมดศรัทธาไม่หมดความเพียร รู้ทางใจเป็นความรู้ที่ทะลุทะลวงนะครับเป็นความรู้ผ่านมาผ่านไปเข้าเข้าออกออกไปไปมามาก็ไม่ได้ วกวนหวั่นไหวหรือว่าหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน ไม่ได้ยินดียินร้ายนะครับไม่ได้สุขทุกข์ไม่ได้ชอบชังไม่ได้เกลียดกลัว รู้ทางใจนะครับไม่ติด อารมณ์ไม่ติดความรู้สึกนะครับไม่ติดความ เกิดดับนะครับไม่ติดความ ตัวตนของตนตัวเราของเรานะครับไม่ติดความเห็น ความ คิดความดำริการงานความเพียรความระลึกความตั้งใจต่างๆ รู้ทางใจไม่ติดทางนะครับไม่ติดทุกข์ไม่ติดตัณหานะครับ ไม่ติดความเกิดดับ ไม่ติดความเปลี่ยนแปลง รู้ทางใจนะครับสักว่ารู้ไม่ว่ารู้ธาตุรู้ขันธ์รู้อายตนะ นะครับรู้ชีวิต จิตวิญญาณ นะครับรู้ความเป็นสมมุติ เป็น ปรมัตถ์เป็นสัจจะเป็นมายาความจริงนะครับรู้ทางใจ รู้ทางใจเป็นการรู้สรรพสิ่ง โดย สมมุติโดย บัญญัติโดยสัจจะโดยมายา รู้ทางใจเป็นการรู้ที่ถึงที่สุด คือรู้ว่าว่างอยู่แล้ว ดับอยู่แล้ว เกิดและดับมีแล้วหายไปเจริญเสื่อมเปลี่ยนแปลง ยึดติดยึดถือยึดมั่นไม่ได้ เป็นเพียงสักว่าธาตุ สักว่าขันธ์ สักว่าอายตนะ เป็นเพียงสักว่ารู้ สักว่าเห็น สักว่าได้ยิน สักว่าทราบ นะครับ รู้ทางใจ เป็นการไม่ติดใจ นะครับ ไม่ ผิดใจหรือว่าถูกใจชอบใจหรือว่าพอใจหรือไม่พอใจ เพราะการรู้ทางใจนี่เป็นการรู้ที่ไม่มีมลทิน นะครับ เป็นการรู้ที่ไม่สิ้นเปลือง เป็นการรู้ที่ไม่ต้องคอยบวกลบคูณหารนะครับ เป็นการรู้ที่ไม่ต้องคิดอยู่ พูดอยู่หรือทำอยู่ หรือว่าดูตัดสินใจอยู่ หรือใคร่ครวญคร่ำครวญอยู่ รู้ทางใจเป็นการรู้ที่สิ้นสุด ยุตินะครับ เป็นการรู้ที่จบ ทุกขณะ เป็นการรู้ที่ไม่ ปรุงแต่งไปในธรรม ในจิต ในเวทนา หรือว่าในกายนะครับ รู้ ทางใจนะครับ เป็นการรู้ที่ตรัสรู้เป็นการรู้ที่ตรัสรู้และก็นิพพาน เพราะว่ารู้ทางใจมันไม่เกิดนะครับ ไม่มีการเกิดขึ้น นะครับ ไม่มีแต่ตรัสรู้ไปเลย แล้วก็นิพพานไปเลย เพราะเป็นการรู้ที่ดับ เป็นการรู้ที่วางปลงปล่อย หลุดพ้นเป็นอิสระ เป็นการรู้ที่ ไม่กำเริบ นะครับ เป็นการรู้ที่ไม่ต้องต่อเติมตัวตนของตนความเห็นของตนความคิดความเชื่อความรู้สึกอารมณ์ความรู้ความสามารถทักษะเทคนิคประสบการณ์ นะครับ เป็นการรู้ทางใจเป็นการรู้ที่บริสุทธิ์ รู้ที่สะอาดสว่างสงบและบริสุทธิ์เหมือนเด็กที่รับรู้ทางใจ นะครับ ไร้มายา นะครับ ไร้การปรุงแต่ง ไร้ความวิตกนะครับ ไร้ความอคติ นะครับ ไร้ นิวรณ์ไร้ทุจริตนะครับ ไม่มีรักโลภโกรธหลงไม่มี ความคิดพูดทำที่เป็น กรรมหรือว่าวิบากแต่ไม่ได้สุขทุกข์ไม่ได้ยินดีร้ายเป็นความรู้สักว่ารู้นะครับ ฉะนั้นการรู้ทางใจจึงเป็นการรู้ที่ ได้ข้อยุติมันเคลียร์มันคลายมันสิ้นสุดมันจบมัน ไม่ติดข้องนะครับไม่ติดค้างไม่ติดขัด รู้ทางใจเป็นการรู้ที่ยิ้มได้นะยิ้มได้แย้มได้เบิกบานได้ เป็นการรู้ที่ไม่หงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านเป็นการรู้ที่ไม่วิตกวิจัยวิจารณ์ นะครับรู้ทางใจนะครับไม่ต้องใช้ จริตไม่ว่าราคะโทสะโมหะวิตกศรัทธาปัญญานะรู้ทางใจเป็นการรู้ที่ รู้แล้วรู้เลยนะครับไม่มีการเอะอะลังเลสงสัยไม่มีการอะไรอาวรณ์นะครับรู้ทางใจเป็นการรู้ที่ตัดกรรมได้นะครับ ตัดกิเลสตัดวิบากได้เป็นการรู้ที่ยุติระงับสังขารได้ เป็นการรู้ที่สงบสติอารมณ์ได้ นะครับรู้ทางใจเป็นการรู้ที่ไม่ต้องถามตอบสนทนาหรือว่า พิจารณา นะครับไม่ต้องคอยเอาถูกเอาผิดเอาดีเอาชั่วเอาบุญเอาบาปเอากุศลกุศลใส่ตัวเองหรือผู้อื่น นะครับไม่ต้องเพ่งโทษจับผิดหาเรื่องหาราวใส่ร้ายใส่ความไม่ต้องนะครับ รู้ทางใจเป็นการรู้ที่จบ รู้ทางใจเป็นการรู้ที่จบ จบให้กับมรรคผลนิพพานนะครับจบให้กับ โลกธรรมนะครับจบให้กับสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นะครับรู้ทางใจ เป็นการรู้ที่ จบให้กับ สติปัฏฐานสี่อินทรีย์ห้าพละโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดนะครับเป็นการ รู้ที่ตรัสรู้นะโพธิปักขิยธรรม37ประการ นะครับ ฉันรู้ที่สิ้นสุดนะครับรู้ที่จบกิจได้จบพรหมจรรย์ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ทำนิพพานให้แจ้งได้ หรือว่าบรรลุมรรคผลนิพพานได้นะครับ รู้ทางใจนะครับเป็นการรู้ที่ไม่ติดไม่ตันไม่ขัดไม่ข้องไม่ค้างไม่คา ลุล่วงฉับพลันตื่นโพ่งโล่งจ้าตลอด รู้ทางใจนะครับก็เลยไม่อะไรกับอะไรอยู่ไม่อะไรอาวรณ์ไม่ห่วงหวงอยู่ไม่ภาวะพะวงนะครับไม่กังวลวิตกอยู่ รู้ทางใจนะครับเป็นการรู้ที่พอเป็นการรู้ที่หยุด ที่นิ่งที่เฉยเป็นการรู้ที่สงบ นะครับเป็นการรู้ที่ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย เป็นความรู้ที่เบาๆสบายๆผ่อนคลาย รู้ที่ไม่อะไรกับอะไร รู้ทางใจนะครับเป็นความรู้ที่ไม่เดือดร้อนใจ นะครับไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญไม่หงุดหงิด นะครับไม่เหงาไม่เซ็งไม่เบื่อ นะครับ รู้ทางใจนะครับเป็นความรู้ที่ไม่กลัวไม่เหงาไม่ว้าเหวไม่เดียวดายไม่อ้างว้าง รู้ทางใจนะครับเป็นการรู้ที่สงบ เย็นสงบสุขสงบสบายสงบสะดวกนะครับ รู้ทางใจไว้ก่อนนะครับเพื่อความไม่ผิดพลาดไม่ผิดเพี้ยนไม่คลาดเคลื่อน ในความเป็นอยู่เป็นมาและเป็นไป ในการ สัมผัสสัมพันธ์กับสรรพสัตว์ สรรพสิ่ง นะครับธรรมชาติธาตุ นะโลกสมมติโลกบัญญัติหรือว่าธรรมสัจจะธรรมมายา หรือว่าโลกแห่งความเป็นจริงโลกเสมือนจริงไม่ว่าทางโลกทางธรรมนะครับ รู้ทางใจไว้นะครับทำให้เรานั้นหยุดพฤติกรรมละลายพฤติกรรมละลายกรรมละลายกิเลสละลายวิบาก ให้ว่างโล่งโปร่งเบาสบายให้เข้าได้กับนิพพานนะครับให้เข้าได้กับธรรมะธรรมชาติกับธรรมวินัยกับโลกสมมุติไม่ฝืนนะครับไม่ดื้อดึงไม่มีกรรมกิเลสวิบากนะครับไม่เป็นกิเลสมารขันธมารอวิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมารนะครับรู้ทางใจมารไม่ได้ช่อง นะครับกรรมไม่ให้ผลกิเลสไม่มีวิบากไม่ซ้ำเติม พอรู้ทางใจเนี่ยเป็นการรู้ที่ตัดนะครับตัด หรือว่าตรัสรู้นะครับเป็นการระงับยับยั้งชั่งใจเป็นการมีความละอายเกรงกลัวบาป นะครับความไม่ประมาทนะครับมีสติสัมปชัญญะ นะครับ ละทุจริตนะครับมีสมาธิมีฌานมีญาณมีมรรคมีมรรคสัญญาตานิพพานนะครับ รู้ทางใจไว้ก่อนนะครับปลอดภัยปลอดโปร่งนะครับ เบาโล่งสบายไม่ต้องคอยระแวงระวังหรือว่ากังวลหวังอะไร รู้ทางใจและชีวิตมันลื่นราบเรียบนะครับสะดวกสบาย นะครับรู้ทางใจไว้ก่อนและชีวิตจะไปต่อได้นะครับรู้ทางใจด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้ทางใจ หมดห่วงหมดปัญหานะครับ